มาทุกคนวันนี้มาเล่นเกม Toca Toca Food กันเลือกผู้ชายก่อนเลย
Oh,
อ้าวเว้ยพูดอะไรของมัน เอาน้ำแตงโม เดี๋ยวจะทำน้ำ น้ำเนี่ยอร่อยแน่นอน นี่ อันนี้อร่อยจริงๆ ไม่ได้พูดปลอมนะ อร่อยจริง อร่อยแบบเผ็ดๆอะ เผ็ดจริง มา เมนู เขากินสดๆ อร่อยบอกเลย ขนาดแซลมอนเขายังกินสดๆเลย เอา เป็นไง โอ้ เออ ได้ไงอ่ะ ลืมเลยนะ โอเค ต่อไป อันนี้อร่อย ติดตามดูดีนะคะ เอากินดิ ไม่อร่อยเหรอ่ะ นี่ ชอบเหรอ ชอบ เอากินดิ ชอบไม่ใช่ ผู้หญิงมีน้ำแบบที่เด็ดให้ลอง ผู้หญิงมันชอบกินผักใช่ไหม บางคนอาจจะรู้แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ คือ เนี่ยพอไปเห็นผักแล้วมันก็โอเลย ติเวลามันกินผักแล้วมันจะทำอย่างนี้นะตอนกินกินไปแล้วอะ เนี่ยมันชอบทำแบบนี้มาก นี่มีสูตรน้ำมาให้ลองนี่ เอาผักอันนี้ก่อนแล้วก็ นี่ ผักแล้วก็ สับปะรด นี่ อันนี้คือใส่สับปะรดก่อนแล้วก็ ตามนี่ ถ้ามันกินมันจะชอบเชื่อ ดู เนี่ย มันแบบมันแลบอะมันแลบลิ้นอะ มันชอบทุกคนเราเอาไปทำดู สูตรเนี้ยบอกเลย ไอ้ผู้หญิงคนนี้ชอบ บอกเลย ไปเล่นเกมอื่นกันต่อดีกว่า อันนี้ทดลองเล่น7 วันนะหมายถึงเกมอื่นอะ มาเล่นเกมอันนี้ดีกว่า เกมนี้คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เกมนี้ชอบ มา คือมันเป็นเกมแบบ แนวตั้งอะ มันเป็นเกมแบบแนวตั้ง อ่ะ อันนี้คือช่วยลงไปแล้ว คือช่วยตั้งแต่ตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปอะ เราช่วยเต่าเราดีกว่า ทำอะไรของมัน โอ้ มันเล่นน่ะ ไอเต่านี่มันเล่น ไอเต่านี่มันเล่น นี่เขาช่วยแล้ว เราก็ต้องให้อาหารมันต่อ บางคนอาจจะดูพี่แป้งเล่นมาแล้วนะ โอเค ต่อไปเราจะช่วยนี่เลยกัน ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ หนูเหรอ หรืออะไร น่าจะหนู โอ้ ต้องไม่แปรงฟันให้ตัวเองมีมือแล้วทำไมตัวเองไม่แปรงเองวะเนี่ย โอเค เสร็จละ โอเค ต่อไปให้มันกิน โอ้ มันชอบนี้เหรอ โอเค ต่อไป ช่วยแมวมากัน อันนี้เกมนี้คือไม่มีรหัสแต่ว่าทดลองเล่น 7 วัน แต่ถ้าเกิดไม่อยากทดลองเล่น 7 วันก็ เติมเอา บอกเลยราคาเนี่ย โอ้โห หนักมาก 400 จริงๆมัน 399 บาท เอ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อ รู้ละ นี่ โอเค เจ็บไหมเนี่ย โอเค เสร็จละ ต่อไปติดพลาสเตอร์ พลาสเตอร์เลย พลาสเตอร์ โอเค ต่อไปให้ปลามันกิน เอ้ยไม่ใช่ให้แมวกินปลา ไม่ใช่ให้ปลากินแมว โอเค สงสัยมันจะชอบไอ้มันกินรัวๆเลยก็ได้ มันก็จะชอบอ่ะ อันนี้เพศหญิงเหรอ เพศหญิงเหรอ น่าจะใช่ ต่อไปช่วยใครดี งั้นช่วยกบเอาละกัน ตัวสกปรกจังเลยเนี่ย และ อี ตัวสกปรกอะ แบคทีเรียเยอะจัด อ๋อ ไอตัวที่มันพูดโอว่าเนี่ยคือไอ้กบเนี่ยเหรอ อ๋อ รู้ละ เอ้โห มา เอาให้มันกินไป แค่นี้ ง่ายจังอะ โห ใครจะไปรู้ว่าแมงมุมมันไม่อยู่เนื้อ แล้วใครจะไปรู้ว่าจะต้องช่วยเนี่ย โอ้โห อยู่ข้างบนเร็ว ตาแดงทำไมอะ ทำไมมันตาแดง นอนน้อยเหรอ ไม่ได้นอน เออ ยี่ กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย พี่หญิงเยี่ยว โอเค ต่อไปช่วยกระต่ายก็แล้วกัน โอ้ย เขายังไม่รู้ว่า วิธีเข้าไอ้เกมแรกอะ ไอ้เกมฮุกกะฮุกกะฟูดอะ รหัสอะไร แบบไม่รู้อะ เดี๋ยวจะมี 2000 หรือ 2002 หรือไม่ก็ 2001 แค่นั้น เออ นั่นแหละ ไม่ ยังไม่ได้แกะ แกะเข้าไปได้ไง ทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงทุกตัวเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูก่อน ไม่มีลูกสองตัว มีพิราบกับนกอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู ให้ดูเฉยๆเนาะ โอเค ต่อไปเราก็จะต้องให้แตงโม ไม่รู้แตงโมหรือเปล่า แต่น่าจะแตงโมแหละ เพราะว่าหน้าตาเหมือนแตงโมมาก แต่ว่ามันแปลกๆแหละ ทำไมแตงโมสีเป็นอย่างนั้นนะ มันถึงไม่ใช่เนื้อแตงโมนะ เปลือกแตงโม ทำไมเป็นสีชมพูเนี่ย โอเค ต่อไปอะไรดี เป็นนกพิราบสองตัวเนี่ย ไดโนเสาร์ค่อยช่วยทีหลังเลย เพราะว่ามันทำร้ายคน หยอกหยอก จริงๆมันสูญพันธุ์ไปแล้วแหละ โอเค อันนี้ โอเค ได้แล้ว เอาเว้ย เอาสิ อ๋อ นี่ไง ได้ละ โอเค โอ้โห ขนาดแมลงมันยังมา แล้วจุดๆ นี่อะไร อ๋อ อาหารนกเหรอ น่าจะใช่ อาหารนกแน่ มาต่อ ปีกขวา ปีกขวา เฮ้ย หยุด หยุดเลย พวกแมลงบ้า เออ เนี่ย แล้วมือไปอยู่ในนั้นได้ยังไงน่ะ อื้อหือ ทำไมมันกินคำใหญ่จังอะ เอ้ย นี่ยังเหลืออีกเหรอ คิดว่าไม่มีนะ โอ้ อะไรเนี่ย ตัวอะไร หนอนเหรอ โอ้ เสร็จแล้วเนี่ย โอเค ให้ผัก ตัวเล็กจนแบบ ทุกคนคิดว่าแบบ ทุกคนคิดว่าแบบมีหรือไม่มี คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แบบตอนที่ช่วยไดโนเสาร์ไปอะ แบบกำลังมาช่วยไดโนเสาร์อะ เออ ใครจะไปเห็น โอ้โห ข้างหลังยังมี โอ้โห นี่ มา โอ้โห อันนี้รู้ มันคืองูข้างในไม่ใช่ไก่ นี่ไง เคยดู เคยดู เคยดูพี่เป้เล่น เคยดู ก็ไปกิน เออ โอ้โห ไอ้พวกแมลงนี่จับยากมาก คนว่าปะ โอ้ จับโคตรยาก อะไรวะ โอเค อะไรอ่ะ อ๋อ รู้ละ นี่ ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า โอ้ รู้แล้ว โอ้ฮะ อาหารแค่อย่างเดียว อะไรเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นให้ดูต่อนะ เกมเดิมเนี่ย เกมทูก้าทูก้าเนี่ยแหละ แต่ว่าแค่เป็นอีกเกมนึงที่ไม่ใช่เกมเนี่ย เออ นี่เกมนี้จะเล่นให้จบเลย เพื่อทุกคน จริงๆ เพื่อคนดูแหละ โอ้โห ข้างในนี่อะไรเนี่ย โอ้ อาหาร ฮะ เฮ้ย กินเร็วจังอ่ะ โอ้โห เสียงผู้หญิงอีกแก แต่ทำไมมันกินไวจังอ่ะ โอเค อะไรอีก เละ สกปรก เอาอีกแก ไอหมา โอ้ คนเคยอาบน้ำให้ไหมเนี่ย โอเค พอแล้ว เสร็จ อาหารหมา โอเค โอเคทุกคน มา ตัวสุดท้าย นก จริงๆ มันมีนกสามตัว โอ้โห เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เออ อาหารก็คือ ฮะ เมล็ดทานตะวันเหรอ น่าจะใช่ เมล็ดทานตะวันแน่นอน โอเค ไม่มีตัวอะไรอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว โอเค โอเค บ๊ายบาย ขอจบคลิปแค่นี้นะ ไปแล้ว